อืม
ตอนนี้ไม่หนาวแล้วสบาย
อืม
มันร้อนละ หนาวไปเจ๋ละไอ้นี่ไปเจ๋ค่ะ
เดี๋ยวต้องขอบัตรเข้าที่ทาง
ฮะ เออ
จะลืมเก็บเขาไว้
นี่ไงเข้าเนี่ยใช้ได้
เก็บไว้ให้ เอาไปที่ลึก
อ๋ออ๋อ
เข้าไม่ได้
จะลองดู
เกสเฮาส์ เกสเฮาส์ ยังไม่ ขึ้นได้เนี่ยขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยเขาไม่เอา
อันนี้เป็น safe house ไม่ใช่เกสเฮาส์
เป็นโรงแรมไงต้องขึ้นไปติดต่อข้างบน ไปติดต่อข้างบนเขาได้ ร้านค้ายังไม่เปิด
นี่เป็นอะไรฮะ
ขนม
เป็นอะไรเจ๊เป็นบ๊วยป่ะ
สารพัด
จะบวยอ่ะ
นี่เป็นไอ้ทึงอ่ะ
ของแห้งของแห้ง
ของแห้งนี่เป็นแห้ง
บ๊วยขนมของแห้ง